สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2023 วันนี้เราศาสนจักรให้เราคิดถึงนักบุญกัลลิสที่ 1 ในคศ 2222 นะครับพระสันตะปาปาและมรณสักขีนะครับ ในบทความนั้นก็มีประวัติย่อๆว่าดังนี้ก็บอกว่าเชื่อกันว่านักบุญกัลลิสนั้นได้เป็นทาสมาก่อนและถูกทำโทษให้ไปทำงานในเหมืองแร่ที่เกาะซาร์ดิเนีย ต่อมาได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระพร้อมกับคริสตชนอื่นๆ พระสันตะปาปา เซเปริโนได้แต่งตั้งท่านให้เป็นอนุสงฆ์ และได้รับมอบหมายให้ท่านดูแล สุสานที่ถนนอัปเปีย ซึ่งต่อมาภายหลังเราเรียกสุสานนี้ตามชื่อของท่านว่า กาตากอมนักบุญกาลิสตุส นักบุญกาลิตัสได้เป็นพระสันตะปาปาในปี 218 พระองค์ทรงจัดระเบียบสุสานของพวกคริสตชนสมัย โดยให้รวบรวมบรรดาร่างกายของพระสักขีทั้งหลาย แล้วเอาให้ไปรวมไว้ในสุสานเหล่านั้น พระองค์ได้ทรงต่อสู้กับความหลงผิดบางประการในเรื่องพระเอกภาพ และในปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจริยศาสตร์พระองค์ได้ทรงลดความแข็งกร้าวลงและมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้น โดยได้ประกาศว่าบาปทุกชนิดรวมทั้งบาปละทิ้งศาสนาด้วยพระศาสนจักรสามารถยกโทษให้ได้ถ้าเขาเป็นทุกข์กลับใจ และความไม่เสมอภาคทางสังคมไม่ใช่เป็นเหตุ ขัดข้องสำหรับการแต่งงานของคริสตชน และแม้กระทั่งของทางบ้านเมืองด้วยในสมัยของพระองค์ได้มีนักบวชกลุ่มหนึ่งทำตัวเป็นผู้ต่อต้านพระสันตะปาปาซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกในพระศาสนจักร พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์อย่างลึกลับเชื่อกันว่าคงเป็นขณะที่เกิดการจลาจลของพวกคนต่างศาสนาและพวกฮีบรู เราถือว่าพระองค์เป็นมรณสักขีด้วยนะครับนี่ก็ประวัติสั้นๆของท่านก็เป็นอย่างนี้เป็น ในยุคแรกของพระศาสนจักรในศตวรรษที่3ท่านอยู่ในช่วงต้นศตวรรษที่3อย่างนี้ แล้วก็ได้ เจริญชีวิตด้วยความเชื่อมั่นในพระเบญเจ้าได้พยายามที่จะเจริญชีวิตและก็ทำให้ชีวิตนั้น เหมาะสมที่จะ ทำให้พระศาสนาจักรนั้นก้าวหน้าไปท่านยืนหยัดยืนยันและก็ต่อสู้กับ คนที่สอนผิดๆในเรื่องของความเชื่อเรื่องของพระศาสนาจักรนะครับ และ ในเวลาเดียวกันท่านก็ได้ ผ่อนโยนผ่อน ลงมาเกี่ยวกับเรื่องความเคร่งครัดการ ที่คนทำผิดแล้วก็ไม่ยกบาปไม่อะไรต่างๆเนี่ยท่านก็บอกว่าสามารถที่จะให้อภัยบาปได้แม้แต่สำคัญที่สุดก็คือคนที่จะรับศีลอภัยบาปได้นั้นก็ต้องเป็นทุกข์กลับใจและเสียใจอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ท่านบอกนะครับ และท่านก็เป็นผู้ที่ รวบรวม กระดูกของบรรดามรณสักขีทั้งหลาย แล้วก็มารวมไว้ในสุสานต่างๆนะครับปัจจุบันนะที่กรุงโรมเนี่ยจึงมี กาตากอมหรือว่าสุสานที่ฝังศพของบรรดามรณสักขีหรือว่า บรรดานักบุญหรือว่าผู้ตายคริสตชนสมัยแรกมีหลายกาตากอมแต่ว่ากาตากอมที่มีชื่อเสียงก็คือกาตากอมของที่ท่านได้จัดไว้นี่คือกาตากอมหรือว่าสุสานนักบุญของกาลิตัสเนี่ยนะครับก็เป็นสุสานที่ผู้ที่มาจาริกแสวงบุญก็จะไปลงชมกาตากอมนั้นซึ่งอยู่ในใต้ดินเป็นชั้นๆลงไปลึกนะหลายๆชั้น แล้วก็ในนั้นก็จะมี ที่ฝังศพมี ศพของบรรดามรณสักขีต่างๆที่ถูกฆ่าตายในสมัยที่ถูกเบียดเบียนสมัยแรกนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้อง ให้เราภาวนานะครับอย่าให้บาปอันใดทำให้เราหมดหวังในการที่จะรับการอภัยจากพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเป็นเจ้านั้นจะอภัยให้เราเสมอเพียงแต่ว่าเราต้องเป็นทุกข์และ กลับใจอย่างแท้จริง และก็ประการต่อมาก็คือขอให้การระลึกถึงมรณะสักขีทั้งหลายที่พลีชีพเพื่อยืนยันถึงความเชื่อนั้นช่วยทำให้เราคิดถึง มรณสักขีผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ คิดถึงองค์พระเยซูเจ้านั่นเองซึ่งก็เป็นผู้ที่ สิ้นพระชนม์บนกางเขนและก็กลับเป็นขึ้นมานั้นนะครับ แล้วก็ขอให้บูชามิสซา บูชาขอบพระคุณนั้นทำให้เราได้มีความรู้สึกว่ามีชีวิตชีวาในความเป็นหนึ่งเดียวกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะเวลาที่เราไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณมิสซานั้นก็ให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ และ อย่าให้ความ ไม่เสมอภาคทางสังคมนั้นมาทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่หมายถึงว่า เราซึ่งเป็นมนุษย์เป็นบุตรของพระเจ้านั้นเรามีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันคือความเป็นมนุษย์เป็นบุตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็อย่าที่จะ ดูถูกเหยียดหยามอย่าที่จะ ทำลายล้างซึ่งกันและกันอย่าที่จะทำให้คนที่ต่ำกว่าเรานั้นคนที่รู้สึกว่าด้อยกว่าเรานั้นถูกรังแกถูกอะไรอย่างนี้แต่ต้องให้เกียรติแล้วก็ต้องดูแลทุกๆคนด้วยความรักดังที่พระเป็นเจ้าองค์ทรงสอนนะครับ วันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ